เป็นแล้วเพราะว่าผมงอกเยอะ
นี่
ไม่ใช่ อันนั้นมันสีออกบลอนด์บลอนด์
อ่
เออ
ชมพูมีช่วงหนึ่งดาราจะคิดมากเลยสำหรับสมสมผม
า
ชมพู
สีชมพู
อ่ะ
เพราะว่าเขาจะย้อมจากสีชมพูเนี่ยแล้วมันก็จะไปลงบอลอีกทีหนึ่งมันถึงจะเป็นสีนี้แต่ว่ามากกี้ถือว่าเป็นสาวที่กล้ามากไงอย่างนี้เนี่ยถ่ายละครจะมีผลไหมอะทำสีผมออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะโดดกับละครหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วพี่ต้องว่ายังไงบ้างนะคะ
แต่แน่นอนค่ะค่ะ
เพราะว่าเหมือนเขาไปเที่ยวทริปด้วยเมืองนงเมือง
ใช่
อืม
นอกด้วยกัน
และต้องรอลุ้นนะคะว่าแฟนคลับนะคะ
อืม
บอกว่า เอ็ม เค มาแล้วเออ
เออ
หิวเลยอะ เอ็มเค
ฮะไม่ใช่
แรกไปกินเหรอ
มากกี้
อ่า
มากกี้
กับบอย
บอยไม่ เอ็ม เค นั่นมันหมากปริญกับคิมเบอร์เร่นะคะบอยกับมากกี้มาแล้วเพราะว่ามี
เอ้ย ขอโทษค่ะ
เออ
แผนนะคะละครของเขาในสวนขวัญเนี่ยจะมาต่อรักสุดฤทธิ์อ่า
ค่ะ ใช่
นะคะน่าจะได้ดูกันประมาณต้นปีจริงหรือเปล่าคะ
แรกเลยนะที่แบบว่าผู้พี่ๆเห็นหนูสีนี้ค่ะ มันจืดลงแล้วค่ะ ที่จริงอยากได้สีชมพู แต่ว่ามันมันหลุดง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมาเป็นสีนี้ ไม่คือหนูเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเป็นคนที่แบบชอบพวกเกี่ยวกับพวกแบบนิยายนิยายโพนี่อะไรอย่างเงี้ยมาอะไรยูนิคอร์นอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือคิดอยากทำตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่ได้ ห้ามคือที่บ้านห้ามทำสีผมเด็ดขาดแค่แบบสีน้ำตาลอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แล้ว พอแบบได้มาเป็นนักแสดงเราก็ได้ได้ทำอะไรที่มันแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอแบบมีช่วงว่างที่ไม่ต้องแบบ ไม่ไม่ต้องถ่ายละครก็เลยหาอะไรที่มันสนุกสนุกทำดูค่ะ ไม่ได้บอกแม่เลยอย่าหันไปหาแม่นะเด้อ
ครั้งแรกคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
แม่มองแล้วแม่ก็บอกว่า นี่คืออะไร <laughs> แม่บอกนี่คืออะไรบอกเดือนเดียวมาเดือนเดียวเดี๋ยวก็กลับมาเป็นสีเดิมค่ะ
อย่างลุคนี้แฟนๆว่าไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
ลุคนี้แฟนๆว่าไงบ้าง
สำหรับแฟนคลับเหรอ คือก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบนะคะ แต่ว่าหนูต้องบอกก่อนเลยว่า พวกสีผมอย่างเงี้ย เวลามองจากรูปกับมองของจริงมันไม่เหมือนกัน แล้วหนูก็แบบสนุกสนุกไม่ซีเรียสเพราะว่าเราแค่แบบเดือนเดียวไปออกงานบ้างถ่ายหนังสือแฟชั่นบ้างก็เลย ถ้ามันไม่ดีเราก็เราก็ลองผิดลองถูกว่างั้นเถอะอย่างน้อยแบบชีวิตหนึ่งฉันได้หัวชมพูแล้วอะไรอย่างงี้ นางก็โอเคค่ะ นางก็โอเคค่ะ <laughs> เขา เขาก็คือด้วยความที่แบบรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่ ชอบแบบ เปลี่ยนแปลงลุคนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบแบบสนุกชอบชอบเน้นความสนุกซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เฉยๆเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอในสภาพแบบนี้ได้แค่แป๊บเดียว เขาก็บอกว่าเขาแซวบอกว่าต้องแต่งหน้าเยอะๆนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหน้าซีด ค่ะ เขาถามว่าไปกินเผือกมาเหรอ อย่างแรกเลยบอกกี้กินเผือกมากเกินจนขึ้นหัวหรือเปล่าเขาจะแบบหน้าเขาจะออกแบบสุดๆเลยแบบ อะไรอ่ะ
เขาไม่ชินหรือเปล่า
กี้ นางรับไม่ได้เลยอ่ะปกรณ์คือแบบว่าเขาแบบว่า กี้อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยฮะไหวไหมแป๊บเดียวฉันขอสนุกแค่นะนิดนึง หายโกรธแล้วค่ะปีนเราจะไม่โกรธกันเราขอพักกันโกรธกันแต่เพียงเท่านี้ ไม่ค่ะไม่เอาแล้ว ช่วงนี้เขางานยุ่งก็เลยไม่มีช่วงให้แบบว่ามาแกล้งเรา ไปกับแม่ค่ะไปกับที่บ้านแล้วก็ไปกับน้องสาวค่ะ ของเขาเขาไปกับทางครอบครัวเขาใช่แต่คือประเทศเดียวกันแต่อยู่คนละคนละที่กัน เจอกันอาจจะนัดช้อปปิ้งเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูไปที่ แอล เอ ค่ะ
กี้กี้ค่ะขอกลับมาถามเรื่องสีผมอีกนิดนึงว่าเราอะชินไหมเพราะว่าเราปกติสีน้ำตาลมาตลอด
ค่ะ คือถามว่าชินไหมเราจะตกใจตอนเช้าเวลา ดูกระจกคือถ้าสมมติหนูอยู่อย่างเงี้ยแล้วมองพวกพี่ๆหนูก็จะไม่รู้สึกว่าหนูประหลาดเพราะว่าเราไม่ได้เห็นตัวเองเราจะรู้สึกประหลาดต่อเมื่อเดินผ่านกระจกว่าแบบโอ้ <laughs> ก็ก็จะนิดนึงค่ะนิดนึง
แต่ว่าขอแค่เดือนเดียวนี่เพราะว่าจะต้องกลับไปถ่ายละคร
ใช่มกรามีถ่ายเรื่องรากบุญค่ะก็เลยต้องจบแต่เพียงเท่านี้แต่พระเอกรากบุญเราชอบมากนะหัวสีสีอะไรอย่างงี้ไม้บอกว่ากี้เราถ่ายละครแบบไม้หัวสีทองกี้หัวสีชมพูไม่ได้หรอผมไม่ได้ไหมละครไทยใจเย็นๆค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่ะคือไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ครอบครัวเขาคือ ครอบครัวพี่ชายเขาใช่ใช่คือไม่ใช่แบบแม่หนูหรืออะไรอย่างเงี้ยไปนะคือเขาไปเที่ยวกับพี่ชายเขาแล้วหนูก็ไปเที่ยวกับน้องสาวหนูใช่ค่ะ คือรู้จักอยู่แล้วค่ะรู้จักอยู่แล้วที่จริงคือใครที่อยู่ที่อเมริกาก็จะนัดเจอกันอย่างพี่แพงอะไรเงี้ยเขานำหน้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไว้นัดเจอกัน อาจจะมีบ้างค่ะแต่ทริปนี้ไปแบบสบายๆอยู่บ้านเขาดาวที่เมืองไทยค่ะใช่กับกับ หนูไปวันพฤหัสนี้ค่ะ ใช่
ก่อนปีใหม่
ไปก่อนปีใหม่แล้วก็
แต่ว่ากลับมาเขาดาวน์ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะกลับมาทำงานต่อค่ะ <laughs> กับ ทำงานปีใหม่ค่ะ
แต่ตอนแรกหลายคนแซวเขาเห็นว่าเราไปประเทศเดียวกันเขานึกว่าเราจะไปแบบเอ้ยทริปหวานหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ไม่ไม่อันนี้ไปกับทางครอบครัวเพราะปีนึงเนี่ยหนูจะไปเที่ยวกับครอบครัวครั้งหนึ่งก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไปมาแล้วไปกับพี่ต้องไปกับเพื่อนไปมาแล้วคือไปประมาณช่วงกลางกลางกลางปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนสิงหาอันนี้ก็คือไปกับที่บ้านก็ต้องอยู่กับที่บ้านค่ะ
ถือถือว่าเป็นเวลาครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะเป็น girls gang กับคุณแม่กับน้องค่ะ
กี้ค่ะเห็นตอนแรกในไอจีเห็นเราบอกว่าเปลี่ยนสีผมฉลองครบหนึ่งล้านไลค์
มันพอดีมากกว่าค่ะ คือเราว่างช่วงนี้พอดีก็เลยไปทำแล้ววันที่ไปทำเนี่ย ก็ครบหนึ่งล้านไลค์พอดีแฟนคลับส่งมาแบบครบล้านไลค์แล้ว ก็เลยลงในไอจีว่า เออ ให้เป็นของขวัญละกัน ไม่รู้ว่าของขวัญอยากได้หรือไม่อยากได้แต่เราให้แล้ว
อืม
ค่ะ
เรากลัวถูกโฉลกไหมคะแบบหลายคนเขากังวลเรื่องสีผมจะถูกโฉลกไหมอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ค่อยรู้เรื่องนั้นนะคะ
อืม
ไม่ค่อยรู้เรื่องว่า
ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถูกหรือไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาบอกด้วยก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อืม ขอบคุณค่ะ
ชุดเข้ากับสีผมจะบอกให้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะมีลายที่เป็นสีส้มแล้วก็สีม่วงอื
ค่ะ สีม่วงใช่ ก็ต้องบอกว่าเป็นลุคใหม่นะคะ
ม
แต่บางคนบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่ามาร์กี้บอกว่าแค่เฉพาะเดือนนี้แหละ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยคือเริ่มต้นปีใหม่ก็ต้องเริ่มต้นถ่ายละครแล้วก็ต้องย้อมกลับมาเป็นสีเดิม
อืม
แต่ว่าไม่ขอสักครั้งนึงเถอะ ให้ไม่ได้ทำอะไรสุดๆสักครั้งหนึ่ง
อืม อืม เออ น่าสนใจดีเหมือนกันนะ แต่เสียดายผมเอ้ยไม่ใช่ว่าเสียดายเสียสงสารผมตัวเองอะคือสุขภาพผมของเขาดีไง
ค่ะค่ะ ใช
สมมติอย่างพี่ไงผมแห้งไปโห
่
เขาบอกว่าคนที่ทำสีผมแบบนี้ได้นี่ต้องเตรียมความพร้อมไปเลยไม่งั้นเนี่ย ลอกออกมาเลย
คือยังไงก็ต้องรับว่ายังไงมันก็ต้องเสีย
เออนะคะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวไปพักเบรกกันค่ะ ช่วงหน้าจัดพี่บอย